สวัสดีครับ ที้ฮวย Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับที่ 12 ตุลาคมครับ 2566 ครับวันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำตั้งแต่หัวรุ่งเลยนะนี่บรรยากาศยังอึมครึมอยู่เดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยระมัดระวังด้วยนะครับก็ขายของก่อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่าช่องมันจะอยู่ได้แบบมั่นคงถาวรมันก็ต้องมีผู้อุปถัมภ์นะมีผู้สนับสนุนนะครับนอกจากคนดูแล้วนอกจากยอดไลค์ยอดแชร์แล้วเนี่ยยอด subscribe แล้วก็แหมดีมากๆที่มีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของช่องนะครับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกนะ <laughs> ช่องที้ฮวยนี่มาเป็นสาย healthy นะครับทั้งอาหารเสริมนะแล้วก็มีน้ำยาสมุนไพรน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกด้วยนะครับช่วยอะไรมั่งโอ้โหทั้งสูดดมทั้งทานะทาขมิบไม่ใช่ทาขมิบทาขมับนะครับ <laughs> ต้นคอนะหน้าอกโอ้โหมันชื่นใจจริงๆเพราะว่าอะไรครับส่วนผสมของสมุนไพรล้วนๆเลยนะทั้งเกล็ดนะเป็นเกล็ดใบสะระแหน่นะครับทั้งการบูนพิมเสนยูคาลิปตัสโอ้โหพวกนี้ช่วยในการระบบเรื่องระบบหายใจหมดเลยนี่เปิดแล้วปาด ชื่นใจจริงๆนะครับสำหรับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกสินค้าโอท็อปบางปลาม้าสุพรรณบุรีจ้า140 บาทต่อขวดนะครับแล้วก็ค่าส่ง30 บาททั่วไทยส่ง4ขวดทาง4ขวดส่งฟรีไปเลยนะติดต่อที้ฮวยได้เลยนะครับ TONTCRAB ต้นครับ Line แอดมา <laughs> เช้านี้ขออนุญาตแม่จัดก่อน เมื่อคืนตอนตี 3กว่า โอ้โห สะดุ้งตื่น ตะคริวแดกเอ้ยตะคริวรับประทาน <laughs> โอ้ตะคริวขึ้นที่น่องขวานะครับไม่ได้ ผมไม่ได้เป็นตะคริวมา เล่นบอลมาอะไรไม่รู้นะเป็นสิบสิบปีแล้วนะไม่มีอาการตะคริวเมื่อวานนี้อยู่ๆตะคริวขึ้นเมื่อคืน โอ้โหปวดสะดุ้งตื่นโอ้ยปวดเลยอะนะเช้านี้ยังแบบมีอาการแบบเสียดๆนิดหน่อยเนี่ยจะต้อง กลับไปบริหารร่างกายอีกทีแล้วเพราะว่าตั้งแต่ช่วงหลังเนี่ยบอลไม่ค่อยได้เตะนะแล้วก็ทำแต่ช็อป เลินเล่อกินอาหารเสริมอะไรก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องควบคู่กับการออกกำลังกายด้วยนะเดี๋ยวคงจะต้องหาเวลาให้ได้แหละ <laughs> เวลามีเท่ากันต้องหาให้ได้นะอ่ะเช้านี้ครับหลังจากเมื่อวานนี้ ก็ได้พูดถึง ความพร้อมนะครับผมใช้คำว่าความพร้อมของ Arsenal นะในฤดูกาลนี้ที่พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะเป็นผู้ท้าชิงแล้วหรือยังนะครับสำหรับในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะแหมก็มีคงเป็นแบบแฟนบอลทีมอื่นนะครับคงจะร้อน คงจะไปสะกิดต่อมผมใช้คำว่าพร้อมที่จะท้าชิง นะพร้อมที่จะท้าชิงนะครับเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ว่ากันไปทีละนัดแหละแต่ดูความพร้อมนั้นมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแหมก็มีหลายคนนะเข้ามา <laughs> อย่างงองแงนะสิ้นฤดูกาลนี่นะครับ ที้ฮวยคนนี้ไม่เคยมีอาการงองแงถ้าพี่น้องเป็น FC กันทำมาฤดูกาลนี้เป็นซีซั่น2ละแล้วซีซั่น2นี้ EP ที่100 กว่าแล้วเคยเห็นที้ฮวยงองแงไหมครับ <laughs> ผลการแข่งขันทุกครั้ง ออกมายังไงยอมรับเสมอแล้วก็เข้ามาพูดคุยเสมอไม่มีหลีกลี่หนีหน้า <laughs> แล้วมาตรงเวลาด้วยอาจจะเป็นช่องฟุตบอลช่องเดียวมั้ง ที่มาเช้าแบบเนี้ยช่องอื่นเขาจะไปช่วง prime time บ่ายๆเย็นๆหัวค่ำนู่นนะ ของผมเนี่ยที้ฮวยจะมาเช้าแบบนี้เพราะอะไรครับ อยากให้มาตื่นเช้ามาอากาศดีๆนะเข้ามาพูดคุยกันอย่างนี้มากกว่านะครับเม้นอะไรที่แบบ คิดว่าไม่มีจะเม้นอะไรไม่รู้จะเม้นไม่รู้จะทำอะไรมาแซะก็อย่าเลยเสียเวลา <laughs> นะเสียเวลานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ช่วยตอบมาแล้วนะอ่ะ วันนี้ครับจะมีโปรแกรมนะนักเตะหลายคนเลยที่ของเรานะครับที่มีโปรแกรมที่จะลงเล่นทีมชาติในช่วงของเนี่ยวันนี้ที่อะไรวันนี้12นะครับไปจนถึงนู่นน่ะกลับมาอีกที21เลยนะเพราะฉะนั้นมีหลายวันมากแล้วก็มีหลายคนมากแต่ที่แน่ๆนี่ไม่มีแน่ๆคือน้องบีบุกโยซักก้านะครับบุกโยซักก้าเนี่ยถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษเรียบร้อยแล้วถามว่าดีไหมโคตรโคตรดีเลยโคตรดีมากดีมากนะครับ ตัวของวิลเลียมซาลิบาครับเมื่อวานนี้กลับไปฝรั่งเศสนะกลับไปบ้าน <laughs> กลับบ้านฝรั่งเศสแต่ไม่ได้ลงนะครับก็ ถอนตัวจากทีมชาติแล้วนะครับกราเบียนมาร์ติเนลลี่ครับถอนตัวจากทีมชาติแน่นอนแล้วก็ตัวของเรโดทอสซาครับถอนตัวทีมชาตินอกนั้นไปทีมชาติกันหมดมีใครบ้างมาให้ดูเลยนี่ <laughs> โอ้โหต้องแปล <laughs> ภาษาอังกฤษล้วนๆ <laughs> เนี่ยนะเห็นกันไหม นี่คือโปรแกรมนะครับของนักเตะของเรานะ เริ่มตั้งแต่วันที่12วันคืนนี้เลยนะครับโอ้โห พี่โมฮัมเหม็ดเอเลนี่ครับจะเตะ โมฮัมเหม็ดเอเลนี่นี่หายเจ็บแล้วนะแล้วก็ลงมาแล้วแล้วก็ตอนนี้ร่างกายสมบูรณ์ฟิตซ้อมที่จะ ลงช่วยทีมแน่นอนนะครับโมฮัมเหม็ดเอเลนี่ครับวันนี้เดี๋ยวจะเตะที่ อาบูดาบีโดยอียิปต์จะเตะ กระชับมิตรกับทีมชาติแซมเบียนะเวลาเดี๋ยวไปเช็คกันดูอีกทีนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นเวลาทางเวลาท้องถิ่นของเขาตั้งแต่ละที่มันไม่เท่ากันไปดูโปรแกรมเช็คกันอีกทีว่าเวลากี่โมงกี่โมงนะคนแรกคือมูฮัมเหม็ดเอเลนี่ครับเตะกับเตะให้อียิปต์ เตะกระชับมิตรกับแซมเบียนะครับกัปตันเอเดนการ์ดครับมีคิวเตะยูโร qualify นะครับที่ ลานาก้าก็คือ ประเทศไซปรัสนะวันนี้ต้องไปเยือนไซปรัสนะครับกัปตันเอกาโดยทีมชาตินอร์เวย์นะก็เมื่อวานก็ลงทำการฟิตซ้อมแล้วด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะยิ้มแย้มแจ่มใสกอดคอกอด กับเจ้าตัวเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะมีคิวเตะครับกับไซปรัสนะครับดาวิดไลย่านะมีเตะยูโร qualify รอบคัดเลือกกับ สกอตแลนด์แต่ก็ต้องลุ้นครับว่าลายย่าจะมีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงไหมนะ จะเตะกับสกอตแลนด์ในยูโร qualify นะซึ่งเสียดายที่เคแลนทีนี่เราได้รับบาดเจ็บนะครับเอ็นร้อยหวายแล้วคนถามพี่เป็นยังไงบาดเจ็บพัก3เดือนนะครับสำหรับเคแลนทีนี่โอ้น้องก็เป็นกำลังฟอร์มดีเลยเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอีกแล้วนะครับตัวของยาคุบคิวิออครับยาคุบคิวิออเนี่ยทีมชาติโปแลนด์ จะลงเตะ กลับในยูโร qualify ครับ 2024 กับฟาโรไอแลนด์ครับนักเตะจากหมู่เกาะฟาโรที่ทอชวานนะครับในถิ่นของฟาโรไอแลนด์เขานะครับควีออส่วนวันศุกร์ที่ 13แหมศุกร์ 13 ฝันหวาน <laughs> เมื่อก่อนจะมีหนังเรื่องศุกร์ 13 นะนี่ศุกร์ 13 ฝันหวานครับ ทั้งคลาเบียนเชซุสและคลาเบียน มากันเยสดู <laughs> จำชื่อไม่ได้2กาเบียนนะครับจะลงเตะ กับ เวเนซุเอลาในแมตช์กระชับมิตรนะครับบราซิลนะบราซิลจะเตะกระชับมิตรกับเวเนซุเอลาแล้วก็ญี่ปุ่นครับทาเครุโทมิสุจะเตะที่ ตัว นิกาตะนะครับเตะในบ้านกระชับมิตรกับ แคนาดานะสำหรับโทมินี่ตัวจริงแน่นอนครับ จาคอบไฮ ครับจะเตะ แบบทีมชาติเอสโตเนียครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนอาเซอร์ไบจานจะเตะยูโร qualify รอบคัดเลือกนะ สำหรับตัวของเอสโตเนียจาคอบไฮเนี่ยก็เป็นตัวจริงของเป็นประตูตัวจริงของเอสโตเนียอยู่แล้วครับทีมชาติอังกฤษครับจะเตะกระชับมิตรที่ลอนดอนนะในเวมบลีย์นะเวมบลีย์นะน่าจะเวมบลีย์นะครับทั้งเอ็ดดี้เอ็งเทียทั้งแอรอนแลมเดลแล้วก็ดิแคนไลท์ครับจะเตะกระชับมิตรกับทีมชาติจิงโจ้นะออสเตรเลียนะทีมแกร่งทีมหนึ่งจากเอเชียนะครับในวันเสาร์ที่ 14 นี้โอเล็กซานเดอร์ชิเชนโกครับพี่โก้ของเราครับ จะเตะยูโร qualify ครับ กับนอร์ทมาซิโดเนียแต่ไม่ได้เตะในยูเครนนะต้องไปเตะที่กรุงปรากสาธารณรัฐเช็กนะครับเป็นยูโร qualify ยูเครนเจอนอร์ทมาซิโดเนีย คลายฮาแวตครับคลายฮาแวตเนี่ยทีมชาติเยอรมันครับจะต้อง ไปเยือนสหรัฐอเมริกาในบอลกระชับมิตรกับ สหรัฐอเมริกาครับเยอรมันจะเจอกับอเมริกาเป็นบอลกระชับมิตรนะครับส่วนในวันอาทิตย์ที่ 15 เนี่ยพี่โทมัสปาเต้ครับจะเตะกระชับมิตรครับที่สหรัฐอเมริกาแต่จะเจอกับจังโก้เขาเรียกจังโก้อันตรายทีมชาติเม็กซิโกนะครับทีมชาติกาหน้าของพี่โทมัสปาเต้ก็ไม่รู้จะได้ลงไหมแล้วก็ลงก็เบาๆหน่อยแล้วกัน <laughs> กลัวจริงๆนะกลัวจากทีมชาติเนี่ยนะครับหลังจากนั้นนะครับ พี่กัปตันเอเรนการ์ดจะเตะยูโร qualify ครับนอร์เวย์ปะทะสเปนนะมีสิทธิ์ที่ทั้งกัปตันเอเรนการ์ดและก็ดาวิดไลยาจะได้ลงปะทะกันนะครับในยูโร qualify นะครับเตะที่ออสโลที่นอร์เวย์นะ ยาคุบคิวิออครับโอ้โหเตะบ่อยนะโปแลนด์รู้สึกจะ มีแต่ยูโร qualify เลย โปแลนด์จะเปิดบ้านที่วอร์ซอครับต้อนรับการมาเยือนของมอลโดวาในยูโร qualify ครับยาคุบคิวิออนะโปแลนด์มอลโดวา ในวันจันทร์ที่ 16ในวันจันทร์ที่ 16 ครับ อียิปต์มาทีมของพี่โมเมดเอเลนี่ครับก็จะต้องเตะที่อาบูดาบีแล้วครับเตะที่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะเตะกระชับมิตรกับทีมชาติแอลจีเรียนะอียิปต์เจอแอลจีเรียก็ เป็นกระชับมิตรนะต้องเจอทีมแข็งๆทั้งนั้นเลยครับ ญี่ปุ่นวันที่ 17 ครับทาเครุโทมิยาสุครับเตะกระชับมิตรที่โกเบนะที่โกเบโกเบนี่เนื้ออร่อยใช่ไหม <laughs> เนื้อโกเบแหมพูดแล้วน้ำลายไหลนะครับญี่ปุ่นมีคิวเตะกับตูนิเซียนะตูนิเซียนะครับ แล้วก็เอสโตเนียพี่จาขอบไฮนะในวันที่ 17 เอสโตเนียครับจะเตะกระชับมิตรในบ้านที่ทารินกับทีมชาติไทยโอ้โหผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทีมชาติไทยจะได้เตะกับทีมในทีมแกร่งทีมหนึ่งในยุโรป เอสโตเนียอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเป็นระดับเกรด A เกรด B บวกแต่ว่าเขาก็เป็นทีมหนึ่งที่ระดับ B ระดับ C นะประมาณนี้นะแต่ว่าด้วยอันดับนะเขาเหนือกว่าเราเพราะนั้นทีมชาติไทยมีโอกาสดีครับผมชอบนะที่ทีมชาติไทยไปทัวร์อย่างเงี้ย นะเตะกับทีมแข็งแข็งนู่นนี่นั่นเลยพอเหอะในแถวเนี้ย <laughs> ในละแวกนี้พอแล้วไม่ต้องเอาละนะ เพื่อที่จะพัฒนาครับเราต้องเตะกับพวกนี้แหละนะนอกเรื่องนิดหนึ่งนะ <laughs> นะครับก็เอสโตเนียจะเจอกับไทยแลนด์นะที่ทารินนะครับแล้วก็ตัวของพี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้นี่ก็เตะยูโร qualify อีกแล้วนะครับต้องไปเยือนมอลตานะเยือนมอลตาอังกฤษครับเตะยูโร qualify แมตช์นี้ผมแมตช์ที่มันแน่ๆพี่กับน้องจะเจอกันแต่ไม่แน่ใจว่าพี่จอร์จิโยไม่รู้ติดหรือเปล่านะอาจจะไม่ติดแล้วมั้งผมต้องเช็คอีกทีนะครับไม่แน่ใจว่าไม่มีชื่อนะอังกฤษจะเตะยูโร qualify กับทีมชาติอิตาลีที่เวมเบลีนะทั้งเอนเกเทียทั้งแรมเดลและไลท์เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลงสนามด้วยนะครับก็ลองลุ้นกันนะโดยของไลท์เนี่ยโดยแกนไลท์เนี่ยได้ลงตัวจริงแน่ๆอยู่แล้วครับในวันที่18เป็นการทิ้งท้ายนะ18เนี่ยมีการทิ้งท้ายครับ กาเบรียลมาเตลี่กับกาเบรียลมากันเดียสกับกาเบรียลเจซุสครับ จะเตะกระชับมิตรกับอุรุกวัยโอ้ทีมแข็งเหมือนกันนะแต่ดีอย่างที่มันไม่ได้เป็นอะไรรอบคัดเลือกเป็นแค่กระชับมิตรเฉยๆแล้วก็อาจจะเบาลงนิดนึงหรือเปล่าแต่ก็แหมอุรุกวัยบราซิลเนี่ยชื่อสองชาติเนี่ยอุรุกวัยบราซิลบราซิลอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาอุรุกวัยพวกเนี้ยโอ้โหเขาไม่ยอมกันอยู่แล้วนะครับก็บราซิลมีคิวเตะกับอุรุกวัยนะคลายฮาแวร์ตครับ ยังอยู่ที่อเมริกานะเตะที่ฟิลาเดลเฟียกับเม็กซิโกนะที่ อเมริกาเขาจัดเป็นบอล4เส้าหรือ3เส้าเนี่ยประมาณนี้นะครับเยอรมันก็จะเจอกับเม็กซิโกแล้วก็4เส้าเนี่ยมีทั้งเยอรมันมีเม็กซิโกมีกาน่าแล้วก็มีสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็สหรัฐอเมริกานะจะเตะกับกาน่าก็มีพี่โทมัสปาเต้ด้วย <laughs> นะครับก็พี่โทมัสปาเต้คงได้เจอซีเก่าเราอ่ะนะประตูแมทเทนเนอร์นะเดี๋ยวตอนนี้ไม่อยู่ฟอเรสต์ด้วยนะครับนี่ก็คือโปรแกรมล่าสุดนะหลายวันอยู่นะครับก็ พวกเราส่วนใหญ่แล้วจะเตะประมาณ2แมตช์ นะมีเตะ2แมตช์มีพี่อเล็กซานเดอร์ชีเชนโกกับยาคุบคิวิออนนะที่ลงเตะ2แมตช์และเป็น2แมตช์ที่ต้องมีความหมายคือในการเตะยูโร qualify นะครับทีมชาติอังกฤษก็เบาหน่อย กระชับมิตรแมตช์นึงแล้วก็ยูโร qualify แต่แมตช์กับอิตาลีก็ถือว่าหนักตอนนี้ก็ต้องลุ้น <laughs> ลุ้นจริงๆว่า อย่าให้มีใครเจ็บใครเดี้ยงกลับมาเลยละกันนะโดยเฉพาะในรายของที่ห่วงนะพี่โทมัสปาเต คาเบียนเชซุสเนี่ยรายที่เพิ่งฟื้นตัว ที่เพิ่งฟื้นตัวตัวทาเครุโตมิสุถึงแม้ตอนนี้จะลงมาลงสนามได้เต็มทีมแล้วแต่ว่า ก็เพิ่งมีอาการฟื้นตัวเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ต้อง ดูแลตัวเองดีๆนะแต่ก็มีหลายคนที่ เป็นตัวหลักของเราที่ไม่ได้ไปก็ถือว่า สบายใจนะครับสบายใจนะ วันนี้คงจะไม่อะไรมากมายเดี๋ยวคงตามดูนะครับมีบทสัมภาษณ์ของคาเบียนเชซุสหน่อย คาเบียนเชซุสเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เมื่อวานเขาให้สัมภาษณ์ดีมากๆนะเขาบอกว่า ฤดูกาลนี้ตอนที่เขาย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยเขาบอกกับพี่เมเกลต้าว่าเขาขอเล่นหมายเลข9นะ เขาขอเล่น false nine นะ ตำแหน่งที่เขาชอบตำแหน่งที่เขาถนัดอ่ะเขาพูดเลยเขาบอกเขาขอหมายเลข9แล้วก็ขอเล่นเป็น false nine นะครับแต่ตอนนี้ เขาบอกเลยบอกว่ามันดีมากๆเลยที่ผมมีบทบาทมากมาย ให้กับทีมณตอนนี้นะครับแน่นอนว่าตอนที่ผมเลือกย้ายไปที่มาที่อาร์เซนอลผมยืนยันกับพี่เอดูกัสปาน แล้วก็ยืนยันกับพี่เอเมริต้าว่าผม ต้องการที่จะเล่นในตำแหน่งหมายเลข9ก็คือ false nine ครับแต่ในฤดูกาลนี้มัน มีอะไรหลายอย่างครับเรามีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคน นะและในช่วง 2-3 เกมหลังเหลือเชื่อไหมว่าผมได้เล่นทั้ง 3 ตำแหน่งในแดนหน้าใช่ไหมวันก่อนเล่นทางซ้ายนะครับแล้วก็เล่นกลางแล้วก็ล่าสุดเล่นขวาใช่ไหมใช่สิขวาซ้าย ซ้ายแล้วก็กลางแล้วขวาแมตช์ล่าสุดกับแมนซิตี้เนี่ยเล่นขวาด้วยโดยมีเอ็ดดี้เอ็นเกเตียนะครับเขาบอกเลยบอกว่าเนื่องจากนักเตะของเราบาดเจ็บแล้วก็มันต้องการทดแทนตำแหน่งไม่น่าเชื่อว่าผมจะสามารถเล่นได้ทั้ง3ตำแหน่งเลยในฤดูกาลนี้ในช่วง3แมตช์ที่ผ่านมานะครับ ผมยอมรับนะครับว่าผมมาที่นี่ผมอยากจะเล่นในตำแหน่งหมายเลข9ช่วงหลังมาเนี่ยผมคิดว่าถึงผมจะอยากเล่นในตำแหน่งหมายเลข9แค่ไหน แต่ผมมาที่นี่เพื่อจะมาช่วยทีม ที่จะมาช่วยยกระดับทีมนะครับผมคงจะได้รับพรจากพระเจ้าแน่ๆเลยให้ผมมีพรสวรรค์ในการเล่นได้หลายตำแหน่งตรงนี้เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ผมจะไม่เลือกแล้วว่าจะเล่นตำแหน่งไหนผมจะขอลงช่วยทีมไม่ว่าจะต้องลงในตำแหน่งใดๆก็ตามโอ้โหนี่คือทัศนคติของพี่คาเบียนเชซุสนะครับยกเว้นประตูไม่ต้องไปเล่นนะประตูพี่เล็ก <laughs> นะก็ เป็นบทความที่พออ่านแล้วมันรู้สึกดูดีอะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนอะไรๆก็คือจะต้องเพื่อทีม นะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเตรียมพร้อมข้างสนามไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บที่ต้องอย่างที่มาร์ตี้สัมภาษณ์เมื่อวานว่าพอบาดเจ็บปุ๊บเนี่ยอยากจะกลับมาให้ไวที่สุดทำหน้าที่ของตัวเองในการฟื้นฟูที่สุดแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดในการที่จะลงสนามนะครับก็แหมมันเป็นบทสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างที่จะชื่นใจนะครับชื่นใจเมื่อวานนี้เดี๋ยวก่อนแม่ผมไม่รู้ผมเอาภาพไว้ไหนมันมีภาพอยู่ภาพหนึ่งครับที่สื่อเขาเอามา แล้วก็ ผมกลับชอบภาพนี้ มันเป็นบุคลิกของกัปตันเอเรนการ์ด นะครับที่มีต่อนักเตะคนหนึ่ง เราคงจำได้นะในแมตช์ปีที่แล้วครับที่แมนซิตี้มาเยือนเราในบอลพรีเมียร์ลีกอ่ะด้วยความคาดหวังที่เราน่าจะสู้เขาได้แต่ว่า เปิดมาต้นเกมได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยเราเกิดความผิดพลาด ครับแล้วก็คนที่ผิดพลาดวันนั้นก็คือทาเครุโทมิยสุที่ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาครับเขาจะคืนบอลให้แอรอนแรมเดลนะถ้าใครจำมันได้นะ ตั้งใจจะคืนบอลให้แอรอนแรมเดลครับแต่คืนไปแบบสั้นมากบอลสั้นมากและบอลไปเข้าเท้าเควินเดบรอยก็เลยส่งลูกเข้าประตูไปหลังจากนั้นมาดูสีหน้าของ ทาเครุโทมิยสุ นี่คือสีหน้าของทาเครุโทมิยสุหลังจากที่ทำพลาดครับ นะ และคนที่เข้าไปปลอบ คนที่เข้าไปให้กำลังใจคนแรกก็คือกัปตันเอเดนการ์ดกัปตันเอเดนการ์ดเข้าไปจับหน้าโทมิแล้วก็บอกว่าเฮ้ย เชิดหน้าขึ้นเพื่อน นี่คือ สิ่งที่กัปตันเอเดนการ์ดทำกับโทมินะครับ เชิดหน้าเพิ่มขึ้นนะครับและเชื่อไหม วันนั้นนะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยลูกนี้มันกลายเป็นอะไรที่ฝังใจโทมิมากมันเป็นอะไรที่มันเหมือนกับก่อความผิดพลาดและมันเป็นความผิดพลาดในช่วงท้ายนะเป็นความผิดพลาดในช่วงท้ายฤดูกาลซึ่งมันแล้วทำให้เราแพ้เลยอ่ะโอ้โหหลังจากนั้นนี่ก็ เราจะเห็นโทมิเนี่ย ตั้งใจเล่นอะไรทุกอย่างเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองและในแมตช์ล่าสุดที่เล่นกับแมนซิตี้เขาถูกส่งลงไป โดยท่ามกลางที่เป๊ปโกเดล่าก็คงจะงงว่าบิ๊กเมก้าส่งโทมิลงไปเป็นแบ็กอิเวิร์ดแต่ไปเป็นแบ็กอิเวิร์ดที่ไปอยู่ข้างหน้า ทำตัวเหมือนมิดฟิลด์ตัวบุกและเป็นศูนย์หน้าอีกคนหนึ่งไปยืนคู่กับดีแคอาตัวของไคแวตที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะและก็เป็น1ใน 4ที่ทำให้เกิดประตูชัยลูกนั้นขึ้นมาจากโทมัสปาเตผ่านมาให้โทมินะครับโทมิตั้งคอมงให้คายฮาแวตแล้วก็คายแวตคืนมาให้มาร์ตี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ประตูนั้นครับ กัปตันเอเดนการ์ดครับเข้ามาแสดงความดีใจกับมาร์ตี้และแสดงความดีใจแบบสุดๆกับตัวของทาเคฮรุโทมิยาสุผมว่านั้นภาพนี้มันเป็นภาพที่แบบ สองอารมณ์แล้วผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหแม่ง นะ ความผิดพลาด มันเกิดขึ้นได้นะครับมันเกิดขึ้นได้ในเกมลูกหนังซึ่งผมบอกแล้วมันเกิดขึ้นได้ตลอดครับแต่ในเกมระดับนี้มันควรที่จะเกิดน้อยที่สุดแต่มันหรือว่าไม่ควรจะเกิดเลยแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราต้องยอมรับและพร้อมที่จะแก้ไขลูกเมื่อวานนี้นะครับถึงแม้ทาเครุโทมิยาสุจะไม่ได้มีแอสซิสต์แต่หนึ่งเขาเป็นส่วนหนึ่งใน4จังหวะที่ทำให้ได้ประตูแล้วก็สิ่งที่กัปตันในกาดก็คือเข้าไปแสดงความยินดีจิกหัวจิกเสื้อเหมือนกับว่าเฮ้ยมึงปลดปล่อยได้แล้วนะครับโอ้โหให้ดูอีกครั้งหนึ่งแม่ชอบจริงๆ <laughs> นะภาพบนกับภาพล่างนี่มันอารมณ์มันแตกต่างจริงนะเพราะนั้นบรรยากาศทีม ตอนนี้โคตรดีเลยนะก็เดี๋ยว จะตามภาพการแข่งขันภาพการฝึกซ้อมครับทีมชาติอังกฤษเรา3คนก็ลงไปแล้วนะ อยู่กับทีมเรียบร้อยทั้งตัวของแรมเดลทั้งตัวเอ็นเกเทียแล้วก็ตัวของ พี่ข้าวเดแคนไลท์ครับก็ คงประมาณนี้ก่อนนะช่วง30วันไปจนถึงนู่นเลยอ่ะ21แหละเขาคงจะตามเรื่องทีมชาติแล้วก็ รายละเอียดปลีกย่อยถ้ามีอะไรขึ้นมาหรือว่านึกคอนเทนต์อะไรได้ขึ้นมาเกี่ยวกับ ทีมอาร์เซนอล ผมก็จะนำมาคุยกับพี่น้องละกันนะครับโอ้โหเมื่อวานต้องขอบคุณมากที่ เข้ามาเม้นกันนะแล้วก็ ส่งกำลังใจให้กันนะครับเราเป็นทีมเดียวกันนะเราเชียร์ทีมเดียวกันแล้วก็ สิ่งที่ทำได้คือส่งกำลังใจให้กับ ทีม มีได้แค่นี้จริงๆส่งกำลังใจดีๆให้กับทีม มีความรู้สึกดีๆให้กับทีมมีความรู้สึกดีๆให้กับนักเตะและท่านจะรู้สึกว่าท่านรู้สึกสบายใจ นะมองมุมบวกนะครับสิ่งใดที่มันมีความผิดพลาดเชื่อไหมผมว่ามิเกล อาร์เตต้ากับสตาฟเนี่ยเขานำไปแก้ไขทุกจุดอยู่แล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ย สิ่งที่เราเอ๊ะทำไม1 2 3 4เนี่ย พี่เมเกลต้า เห็นแล้วก็ไปแสดง ไปแก้ไขให้เราได้เห็นจริงๆอยู่แล้วนะ เราอาจจะบ่นนู่นนี่นั่นอย่างวันนั้นที่ผมบอกโหยังไงก็ได้นะพี่โทมัสปาเตหายมาพี่หมึกอย่าให้พี่ต้าอย่าเอาไปจับไปเล่นตำแหน่งนู้นเลยเขาก็ไม่ได้เอาไปนะเขาก็มาลงตำแหน่งเดิมของเขานะครับเพราะนั้นทุกสิ่งอย่างเขาได้รับการแก้ไขเขาเห็นนะเขาพร้อมที่จะปรับปรุงนะเราก็ นะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวลองตามข่าวอีกทีนึงครับหลายคนบอกซึ่งความเห็นตรงกับผม เราอยากได้ศูนย์หน้าเป้งเป้งเจ๋งเจ๋งปังปังอีกสักคนหนึ่งแล้วก็ข่าวที่แรงมากๆก็คืออีแวนโทนี่นะครับคนนี้มีโอกาสเพราะว่าตัวนักเตะแม่งอยากมากับเราก็ต้องรอดูว่าจะยื่นไหม จะเอาไหมก็ต้องแล้วแต่ทางบอร์ดแต่ผมว่าเขาคงมีช่องทางคงมีวิธีการคงมีดำเนินการอะไรบางแล้วบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ <laughs> นะก็คงประมาณนี้นะครับโอ้เช้านี้อากาศดีจริงๆนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับที่ให้กับที้ฮวยChannel Arsenal แฟนคลับก็อย่าลืม <laughs> นะ เปิดและปาดนะยังไงก็ช่วยสนับสนุนสินค้าของคนไทยด้วยนะครับจริงๆช่องของผมมาสาย healthy ก็ต้อง healthy อย่างนี้แหละหลายคนก็บอกว่าโอ้ ช่องคนแก่นะมีแต่อาหารเสริมมีแต่พวกนี้ก็ยอมรับอ่ะเพราะว่าผมก็เชียร์บอลมาค่อนชีวิตไม่ได้ครึ่งชีวิตนะค่อนชีวิตเชียร์ทีมฟุตบอลเชียร์อาร์เซนอลนะครับแล้วก็มาทำช่องแล้วก็ผมก็ยินดีด้วยที่จะ ผู้สนับสนุนมาเป็นแบบนี้ผมก็โอเคอ่ะแล้วผมใช้เองผมก็รู้สึกว่าดีสำหรับตัวของน้ำมันสมุนไพรตาดอกโมกสินค้าโอท็อปจากบางปะมะสุพรรณบุรีนะครับโอ้ส่วนผสมดีมากสูดดมนะแก้วิงเวียนเป็นลมแมลงสัตว์กัดต่อยใช้ได้หมดเลยแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วขวดดูเต็มๆอย่างเงี้ยเนี่ยใช้อ่ะ <laughs> นะครับฝากผลิตภัณฑ์นี้ด้วยแล้วกันน้ำยาสมุนไพรตาดอกโมกครับโอท็อปจากบางปะมาสุพรรณบุรีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับที้ฮวยChannel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยและระมัดระวังนะครับฝากสบายดีพี่น้องสป.ลาวแล้วก็ส่งกำลังใจกับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศเลยนะครับส่งกำลังใจอีกชุดหนึ่งให้กับพี่น้องที่ประสบภัยอยู่ที่อิสราเอลนะครับขอให้ได้กลับบ้านใครอยากกลับบ้านก็ขอให้ได้กลับบ้านนะครับใครที่ถูกจับตัวก็ขอให้ อยู่รอดปลอดภัยแล้วกันก็ส่งกำลังใจไปให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> สำหรับที้ฮวย Channel Arsenal แฟนคลับขอกระดกปลดแก้วก่อน ชื่นใจ สวัสดีครับ